ว้าย
ท่านครับท่านท่านนั่งนั่งวิวแชร์
พยาบาลพยาบาลมาค่ะท่าน
อารมณ์มันค้างอารมณ์มันค้างนะฮะ
วิชาต้องขาลอยต้องขาลอย
มันในอารมณ์
ขาลอยขาลอย
นี่ ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการลูกทุ่งเออ
อ่ะผู้ใหญ่ก็มีสิทธิ์ที่จะป่วยได้
ฮะ นี่มันเก้าอี้ธรรมดาเขายังเดินได้
เอาเหรอเอา อ๋อค่ะ
อ่า
เอาละฮะกลับเข้าสู่รายการลูกทุ่งทีวีภูลูกทุ่งทีวีภูลูกทุ่งทีวีภู เอออ่ะช่วงนี้เมาเมาเมาเลือกซองกันดีกว่า เชิญครับท่านครับ
พ่ออ่านอ่านเห็นไหมคะ
ปึ๊บไม่เห็น
อ่ะพยาบาลอ่านค่ะพยาบาลอ่านค่ะ
อ๋อขอโทษนะคะ
พยาบาลส่วนตัว
พยาบาลหรือพยายม
แม่สิ
อุ้ย
ว้าวอันนี้เรื่องราวของการแบบว่าตื่นเต้นมาก
เดี๋ยว
เออคุณแม่เป็นยังไงฮะ
เออ ตื่นเต้นมากนะคะเมาส์เผาขน
เอางี้ดีกว่าคุณผมมีเมาส์เผาขนที่แบบว่าเอ่อพวกเราจะได้อิ่มกันด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
ผมเนี่ยบอกกับพี่เจนเจนว่าพี่เจนเจนครับมารายการลูกทุ่งทีวีภูเนี่ยมีอะไรมาโชว์บ้าง
อ่า อ่า
อ่า
พี่ก็บอกว่าเอาอันนี้ไปเลย
อ่า
ห้า
นะฮะพี่ครับแป๊บหนึ่งฮะรอแป๊บหนึ่งอ่ามามามาจัดมาเลยครับนี่เลยเอาน้องถือตามมาเลยละนี่
อ่า อ่า
เอานี่ อ่า
อ่า มามีเล่าว่ามันคืออะไร
ยังไงยังไง
ที่มันเป็นก้อนนี้มันคืออะไรมีเล่ามา
ยังไงยังไง
อันนี้ อันนี้คือเกี๊ยวกุ้งค่ะใส่
อ๋อเหรอ
เราใช้กุ้งเป็นตัวตัวนี้ไม่ใช่กุ้งสับจ้ะ
อ๋
เออ
เออชิมชิมชิมแล้ว
อ ชิมมัน
ให้คุณพ่อกินก่อนให้คุณพ่อกินให้คุณพ่อกินคุณแม่
เอาปากกว้างมาก
อันนี้คือซาลาเปา
ปลาเผื่อใครสักใส่ยาพิษมา
ตอนนี้มาโดนแอร์ซะแบบแข็งเป๊ะเป็นก้อนหินแล้วค่ะ
ต้องชิมก่อนเลย มันจะเป็นยังไง
อ่า
อันนี้มันแข็งแล้ว
มันคืออะไรก็มามี
มันแข่งที่ไหนแล้วยังกินได้
มันแข็งแล้ว
ไม่ไม่ไม่
มันแข่งที่ไหนแล้วดูแข็งไหม
อันนี้คือซิลิโคนหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเนี่ย
มันแข่งที่ไหนแล้วแข็งไหมแข็งไหมกินกินกิน
มันแข็งแล้วอันนี้
เออแข็ง
อันอันนี้ไส้ไส้อะไรครับไส้เค็ม
อันนี้ไส้หมูสับ
เอาหมูสับ
อ่าหมูสับ
มีไส้ถั่วดำไหมคะให้
เอ
มี
อ
มีอันอันนี้อันนี้อันนี้ไส้ถั่วดำ
เออกินอีกกินอีก
อันนี้
เออ
มันมันแขกรับเชิญตายอดตายอยาก
เออ มันมันยังไงฮะกับกิจการซาลาปงซาลาเปาขนมจีบเนี่ยฮะมัน
อ่ามันก็โอเคค่ะเป็นธุรกิจส่วนตัวที่เพิ่งเปิดได้ปีกว่าๆ
ลูกสาว
อ๋อ
ซาลาเปาเป็นของสามีแล้วเกี๊ยวกุ้งเป็นของฉันเองค่ะ
อ๋อ เออ
มันมี จะคุยเรื่องผมของสามีแบบนี้ว่า
จ๋า
เออ
เป็นยังไง
ไปได้ไปได้เขามายังไงไปเจอเขามาที่ไหน
ฮะเขาโคตร เออ
ทำไมรุ่นนี้ถึงไปเจอฟังไว้นะฟังไว้
เอา ก็คือว่า
เขาหายังไงฟัง
ด้วยบุญวาสนาค่ะ
ค่ะ
เทวดาก็เลยส่งมาให้เออเข้าใจไหมคะเพราะว่าพี่เป็นคนดี
อ๋อ เออ
เออเทวดาก็เลยส่งผู้ชายดีๆมาให้
ไปเจอกันที่ไหน
เออเจอกันที่อเมริกาค่ะ
พี่ไปทำอะไรพี่ไปทำอะไร
อ๋อ แล้วใครได้ใครก่อนใครปั้มใครมามีบอกหนูเลยหนูอยากรู้
เออ
เออพี่โดนข่มขืนค่ะ
พี่ไม่โดนข่มขืนตายแล้วมามีอ่อยยังไงก็ถึงโดนนะ หนูนะไม่อยากจะพูดหนูใส่กระโปรงก็แล้วใส่กางเกงขาสั้นก็แล้วใส่ชุดว่ายน้ำก็แล้ว
เออ เออ เออ
อย่าว่าแต่คนเลยหมายังไม่เห่าหนูเลยค่ะ
เออ
แม่คะแดนเซอร์ถามว่าหมดแล้วมีอีกไหมคะ
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะต่อไหมอ่ะ
ก็ได้ถามมาสิ
อ๋ออ๋อ
ถามถามว่าไปทำอะไรที่นั่นแล้วแบบไปปิ๊งกันตรงไหน
อ่ะลูกเอาเหลือซาลาเปาสองลูกเร็ว
อ๋อไปร้องเพลงที่อเมริกาแล้วก็เลยบังเอิญได้เจอกัน
เออ
อร่อย
อ๋อ
เจอกันแล้วตั้งวงดนตรีร่วมกัน
ให้ให้กัน คุณแม่คุณแม่เบ้าไปคุณแม่หนูไม่เชื่อคุณแม่เขา
ค่ะ ทำไมอ่ะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
บอกคุณแม่ที่ไปอยู่เวกัสเนี่ยคุณแม่ไปติดการพนันแล้วตอนหลังคุณแม่ตกอับไปขายตัวจริงหรือเปล่า
จริงหนูก็เคยได้ยินอย่างนั้นเหมือนกันคุณเต่าเหมือนกันเลยแม่หนูติดการพนัน
ใช่ แล้วก็ขายตัว
แล้วก็ขายตัวถูกต้องมีก็มีข่าวอย่างนี้มากหนูไม่อยากจะเมาเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ควรจะพูดกันตอนนี้ต่อหน้าสาธารณชนว่าเออต่อหน้าสาธารณชนเราไม่ควรจะคุยอย่างนี้แต่ว่าเขาเล่ากันอย่างนี้จริงๆหมามีขา
ใช่เยอะเยอะ แดนเซอร์กินนม อืม
ขายตัวแปลว่าอะไรจ๊ะ
ฮะ
ค้าประเวณี
ขายตัวแปลว่าอะไร
ค้าประเวณี
ค้าประเวณีแปลว่าอะไร
กันรู้รู้รู้เรื่องละ
เป็นเรื่องเมาเป็นเรื่องเมาเด็กเยาวชนดูอยู่ไม่ใช่เรื่องจริงอ่
เป็นเรื่องเมาไม่จริง
ฮะ
ไม่
า
ทีหลังอย่าไปเรียกกะลี
จริงไม่จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องเรื่องจริงๆเป็นข่าวจริง
อย่าไปเรียกกะลีเขาเรียกช็อกกะลี
อ่า
ๆว้า
แก้ข่าวแก้ข่าวครับ
คุณแม่เป็นชักกะลีเหรอคะ
มามีบอกไปเลยมามีบอกให้มันรู้เรื่องไปเลยว่าจริงๆมามีไปทำอะไรมามามีบอกเขาไปเลยให้มันรู้ไปเลยรายการนี้เจาะใจเจาะทุกอย่าง
อ่า โทษนะฮะ
คุณแม่
เราไปเลยมามี
ก็ไปร้องเพลงอยู่อเมริกา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปเจอ
ไปร้องยังไงอีไตอีคือ อ๋อร้องญี่ปุ่น
อันนั้นญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นไม่ใช่
คือคน
เป็น
อเมริกา
โอ้ยแย่
คนเขาคนเขาอิจฉา
อิจฉา
ไม่ได้
อิจฉาความ
อิจฉา
อิจฉา
สวยอ่ะคุณว่าระหว่าง
หนูเป็นตัวแทนของประชาชนที่บ้าน
แม่แม่โทษนะ
อ่ะ
และเขาแบบวิธีรายการของเราของทีวีพู
อ่ะ
คอนเซ็ปต์ทีวีพูคืออะไรคะ
รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งบนติ่งดารา
เห็นไหมแบบนี้หนูก็อยากจะรู้ว่าติ่งของมามีมันเป็นยังไงต้องไม่รู้
อ่า
ติ่งหูอ๋อติ่งหู เล่าไปมามีเล่าไปเล่าแบบจริง
นี่จะบอกว่าเธออิจฉาใช่ไหมยะ
ๆหนูไม่เคยอิจฉา
โถ
ใช่
ใครชีวิตหนูก็ภูมิใจอยู่แล้ว
โถนี่ถ้า
เออ
หนูเป็นกระเทยหนูทำงานได้หลายอย่าง
เช่นเช่น
เช่นขี้ได้
จะบอกว่าคุณเจนเจนเนี่ย เคยเคยได้ยินว่าเขาเป็นคนที่สวยและเซ็กซี่ดูแลตัวเองนี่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 คุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยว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 
ผมถามหน่อย ผมถามคุณหน่อย
นี่
นะฮะคุณเคยมีชุดแบบนี้ไหมคุณกางออกมาดูกางออกมาดู
ไหน
นี่ไปเอามาจากไหนยะ
อ่ากางออกมาดูครับ
คืออะไรอ่ะ
นี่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 
โอ้
โอ้โห
ย
นี่คือชุดของใครฮะ
ชุดขายตัวเหรอคะมามีมามีใส่ชุดนี้เราไปเดินตามสิลูกไปหนูไม่ใส่นะอย่างนี้หนูไม่เอาเป็นอันขาดมามีในชุดตับเป้งชุดอาโกโก้ชัดๆมามีบอกว่ามามีไปร้องเพลงหนูไม่เชื่ออย่างนี้เหรอคะมามีอย่างนี้เหรอคะชุดร้องเพลง
เนี่ย
นี่เหรอชุดร้องเพลง
เนี่ยอย่างนี้เหรอ
หมวกคุมผมหมวกคุมผม
ผมพูดไปนะ อะ
เนี่ยเหรอชุดร้อง
เพลง
ไม่เขาไปรับเชิญเขาโอ้โห
สวยไหม
เขามีแฟนเพลงเยอะมาก
โอ้
โอ้โหคุณพ่อจะบอก
แล้วแล้วคุณพ่อได้ตอนไหนเนี่ย
ฮะ นึก
พยายามให้ได้ได้นะเถอะ
สรุปก็คือว่าพี่เจนเจนเนี่ยไปไปโชว์ตัว
ใช่
เออ
ที่ต่างประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคือค่าตัวอยู่ประมาณ สองพัน เลยฮะ สองพันเหรียญ
ประมาณสองพันเหรียญค่ะ
โอ
นี่ไม่อยากจะเมาอีกไม่ได้แค่ไป
้
ใช่
อเมริกาอย่างเดียว
ทำไมอีกอ่ะ
เยอรมันนางก็ไปมา
พี่เต๋าไม่รู้หมดทุกเรื่องเลยเนาะ
คนนี้เนี่ย
คุณแม่เคยเล่าคุณแม่เคยชวน
แล้วไม่
ไปด้วยกันป่ะฮะเนี่ย
ไปด้วยกัน
หมอพี่เต๋าไปด้วยกันเหรอ
เปล่า
ตายแล้วพี่เต๋ามาไม่โดนไม่ได้ไงก็เลยอิจฉามามี
เออ แล้วแกแกแกไปแล้วแกไม่ได้ไง
เออ
แต่ไม่ได้เหรอพี่ไม่ได้
แกไปแกแกแปลงเพศแล้วเยอรมันไม่เอาเขาชอบแบบพวกเรา
อ๋อเหรอ อ๋อตายแล้วเรามีงูใช้
เอาเอาเอาโอเคขอบพระคุณมากนะครับเรื่องนี้นะฮะ สรุปก็คือไม่มีอะไรในกอไผ่นะฮะเป็นการเดินทางไปโชว์ตัว
ค่ะ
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 ชุดที่โชว์เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นชุดแบบเป็นชุดแบบส่วนตัวส่วนตัวอ่านะฮะขอบคุณคุณเจนเจนมากนะครับ
ค่ะ
อ่า
ในช่วงนี้นะครับเรายังมีช่วงของดาวรุ่ง
ค่ะ
อ่าใครอ่ะคิวใครอ่ะ
นี่อ่ะนี่เลยคนนี้หนูรักมากรักด้วยเป็นคนหน้าตาดีแต่ผัวทิ้ง
ใครคะ ใคร
เอ้ยมีเหรอ
มีนมแต่ไม่มีคุณภาพ
ใครคะ
ไอ้เหี้ยกล้วยโคโค
มีเหรอครับ
มี
เอา
มีค่ะ
ครับงั้นมอบเลยนะฮะช่วงนี้ให้กับน้องกล้วยคลองหอยโข่งนะครับผมเพลงอะไรฮะ
มา
เพลงหัวทิ้งค่ะ
อ่า